สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกับมุกนะคะใน channel Mookky Smile เย้ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเสื้อผ้าที่เพิ่งได้มานั่นเองนะคะก็คือมีค่อนข้างมีมากกว่าห้าตัววันนี้ก็เลยจะมาห่อของให้ทุกคนดูนะคะว่าเสื้อผ้าที่เราได้รับมามันมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็จะตรงปกหรือเปล่านะคะสำหรับเว็บไซต์นะคะที่เราได้มานะคะเว็บไซต์นี้เลยค่ะ Cider จะบอกว่า Cider นะคะมีสาขาหลายประเทศเลยนะคะก็คือตอนนี้มุกอยู่ที่อังกฤษนะคะเขาก็ส่งมาถึงอังกฤษที่ไทยก็มี Cider นะคะก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะเดี๋ยวมุกจะแปะลิงก์เว็บไซต์ข้างล่างไว้นะคะให้ทุกคนไปแบบลองดูกันนะคะเผื่อมีตัวไหนที่ถูกใจแล้วก็ใครที่อยากสั่งซื้อมีทั้ง Shopee แล้วก็ Lazada เลยนะคะก็มาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะได้อะไรบ้างจากตัวนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะเลยนะคะอันนี้ก็คือได้รับพัสดุมาเมื่อวานนะคะคือ เยอะมากนะคะดูทีละอันกันเลยได้ของแถมมาน่ารักมากเป็นสติกเกอร์ค่ะเออคือมันฟุ้งฟิงน่ารักมากนี่นะคะคือสติกเกอร์ต่อไปค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันนะคะว่าชิ้นแรกจะเป็นอะไรนะคะอันแรกเลยนะคะตัวนี้เป็นสไตล์ฉันมากก็คือตอนมุกอยู่ที่ไทยก็คือใส่ตัวนี้แบบใส่สไตล์นี้บ่อยมากนะคะมันก็คือสไตล์ปกติแหละแต่ว่าเฮ้ยน่ารักมากสิ่งที่น่ารักกว่าชุดอะไรรู้ปะ แท็กแท็กเสื้อผ้า มันฟุ้งฟิ้งเกินไปแล้ว นี่นะคะเฮ้ยมีความแบบตัวนี้เป็น crop นะคะตัวแบบว่า tiny shirt นะคะเป็นแบบเสื้อจิ๋วๆนะคะ Skin Like Butterfly ก็เดี๋ยวเรามา try on ให้ดูค่ะ จะดึงไปเปลี่ยนมาแล้วค่ะนี่ทุกคนคือมันน่ารักมาก Look at this guys ตัวที่มุกสั่งนะคะเป็นไซส์ S นะคะมันก็จะประมาณนี้ ตัวนี้น่ารักมากดูดิคือมีความแบบยังมีความคูลเท่ๆแต่ก็ยังมีความน่ารักเข้าใจไหมอ่ะ อุ้ยตัวแรกน่ารักมากเดี๋ยวให้ดู detail ตรงนี้อ่ะมันจะเป็นแบบ feel แบบได้ความวินถงวินเทจนะคะคือตัวนี้มันจะไม่ใช่แขนที่เป็นแบบเหมือนเสื้อเชิ้ตนะ feel แบบเราพับนะคะมันก็จะดูแบบว่าเออประมาณนี้ตัวต่อมาเป็นตัวไหนดีก็คือสองตัวนี้มันควรใส่ด้วยกันนะคะอันนี้คือมุกสั่งมาคือใส่ด้วยกันเอามาใส่ด้วยกันนะคะอันแรกนะคะจะเป็นเสื้อสีขาวตัวนี้ใครอยากใส่เดี่ยวๆก็ได้นะแต่มันแซบเกินมันแซบเกินไปสำหรับฉันนะคะนี่ความตัวนี้นะคะไซส์ เอ็กซ์ เอส นะคะเขาเรียกว่าใส่เล็กๆใส่สติงเล็กๆนะคะส่วนผ้าผ้าแบบยืดได้นะอันนี้คือเป็นผ้าที่แบบยืดได้ดูดิตัวต่อไปที่ต้องใส่ด้วยกันนะคะก็คือสีม่วงตัวนี้ก็คือแบบแกมันน่ารักมากมันเป็นแบบสาวที่แบบฟุ้งฟิ้งฟุ้งใจไงเอาไปเสื้อดูดู ความฟุ้งฟิ้ง ความ detail ของมันตัวนี้นะจะเป็นแบบว่าไข่มุกนะคะ ประดับมุก เราจะใส่ตัวนี้เราก็ใส่ตัวนี้ทับนะ ไปเปลี่ยนมาแล้วตัวนี้น่ารักมากทุกคนคือแบบเป็นสาวหวานเลย เรามีกิฟสีม่วงได้ไงประเด็นอะเดี๋ยวเราจะลอง สวยมากตัวนี้ นี่คือ finish look ของเสื้อตัวนี้ เสื้อสีม่วงนะคะ เป็นไซส์ M ส่วนเสื้อตัวนี้เป็น เอ็กซ์ เอส นะคะโอ้คนนี้คือมันน่ารักมากอะดูกิมมิค สาวหวาน ตัวนี้ก็คือมันจะเป็นแบบไหมพรมนะคะ ที่แบบยืดด้วยนะคะ ก็คือใส่สบายไม่คันนะคะ ตัวนี้ แล้วก็คือ detail ก็คือมันจะเป็นลายแบบนี้ detail นะคะ แล้วก็แล้วก็มีไข่มุกนะคะ เป็นแบบว่ากระดุมสอง เฮ้ย ตัวนี้น่ารักมาก เอฟ เอฟ ตัวนี้ผ่าน ตัวต่อไปนะคะเลือกเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็คือมีความแอบแซบนิดนึงนะ แต่ว่าก็คือมันยังดู cute ๆอยู่นะคะ แท็กน่ารักเหมือนเดิม ตัวนี้เป็นไซส์ เอ็กซ์ เอส นะคะ สีดำ ได้มาเป็นคู่ค่ะ เป็นเซตนี้ อันแรกนะคะจะเป็นแบบ feel เกาะอกอะแก ดูความแซบแซบไม่ไหว ดูดิ ผ้ายืดได้แบบ ยืดได้เยอะเลยดูดิ แล้วก็สีดำตัวนี้เป็นเสื้อแบบ feel แบบคาร์ดิแกนขอบขอบเป็นคาร์ดิแกนแบบขอบขอบอะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะไปลองให้ดูนะคะว่าเซตนี้จะเป็นยังไง ตัวนี้แซบเกินคือแบบนี่จะเป็นเกาะอกใช่ปะแล้วก็เป็นคาร์ดิแกน finish look ก็คือ สีดำก็คือดูไปได้กับทุกลุคนะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวเราให้ดูเนื้อผ้า texture ใกล้ๆนะคะ ก็เป็นไหมพรมที่ยืดได้เยอะมาก เฮ้ย คุณภาพคุณภาพมันก็คือดีมากนะ ตัวนี้ดีมาก เป็นสาวแบบว่า แซบแซบสับสับนี่ อันนี้ก็คือชอบชอบมากลุคนี้ ผ่านค่ะ ต่อไปเลยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาลองกระโปรงกันนะคะ ก็คือได้กระโปรงมาตัวหนึ่งนะคะ เป็นกระโปรงแบบ คือเขาฮิตๆกันตอนนี้มากนะคะ เดี๋ยวให้ดูไซส์ เอ็กซ์ เอส นะคะ เนื้อผ้าตรงนี้มันยืดไม่ได้นะ ผ้าหนานะคะ แต่ว่าอาจจะมีตัดเย็บแบบเนี้ยนิดนึงนะคะ คือมันดูสั้นๆไปปะ มันดูสั้นไปปะแก ไปหาซื้อซับกันเองนะทุกคน ตัวนี้ไม่มีซับก็คือเป็นกระโปรงแบบเดียวๆเลยนะคะ ก็เนี่ยเป็นแบบ feel ขาดขาดนิดนึงอะกิมมิกกิมใจ โอเคเดี๋ยวไปลอง ไปลองกระโปรงมาแล้ว คือกระโปรงมันสั้นมากเลยอะทุกคน แต่ว่าแนะนำให้ใส่กับพวกถุงน่องอะไรอย่างเงี้ย มันจะเข้ากว่านะคะ คิดว่านะ ดูดิ ก็คือมันก็ไม่ มันก็ไม่ได้ถึงกับแบบสั้นขนาดแบบ oh my god นะ จะบอกว่ามันเข้ากับเสื้อนี้เลยเพราะว่าแบบดำดำ แต่ว่าไซส์ เอ็กซ์ เอส นี้ก็คือพอดีเลย ไม่มีเหลือแล้วก็ไม่มีแบบความแบบอะไรใดๆนะคะ ก็คือพอดีแบบ เกินไปอ่ะ พอดีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองใส่กับถุงน่องให้ดู อันนี้เป็นถุงน่องสีดำนะคะ เฮ้ย ใส่กับถุงน่องแล้วคือแบบดูดีขึ้นมาเลยอ่ะ ใช่ไหมทุกคน ถ้าใส่ถุงน่องมันก็คือจะ safe กว่า แต่ว่าชอบกิมมิคตรงนี้มากอะต่อไปเดี๋ยวมาลองเดรสกันค่ะนะคะที่มุกสั่งมานะคะจะเป็นเดรสสีดำลายแบบลูกไม้ฟุ้งฟิงทำไมชอบเดรสสีดำอันนี้คือไม่รู้เหมือนกันนะลายของมันนี่ก็คือเป็นลายที่สวยมากเลยนะขนาดไซส์ S นะคะก็คือต้องมา try on ให้ทุกคนดูนะคะไม่รู้ว่าจะเข้าไหมนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าเดรสก็แบบมีความสั้นกรุบอยู่นะคะก็เดี๋ยวเรามาลองให้ทุกคนดูนะคะเปลี่ยนมาแล้วก็คือถ้าใส่กับถุงน่องอ่ะมันจะไม่ได้ดูสั้นขนาดนั้นนะเพราะว่ามันดูแบบ safe แล้วมันไม่ได้ดูโป๊ก็คือถ้าไม่ใส่กับถุงน่องก็คือมันคิดว่ามันสั้นไปสำหรับโมนิดนึงแต่ว่าพอใส่ถุงน่องรู้สึกว่ามัน safe ขึ้นแล้วก็รู้สึกว่ามันแบบเดรสมันดูมีอะไรมากขึ้นนะทุกคนลายลูกไม้แล้วก็มีความแบบแล้วคือตรงนี้คือมันรัดเอวดีมากเลยนะส่วนสายเดรสนะคะมันจะเป็นสายเส้นเล็กๆแบบนี้นะคะมันก็ยังอาจจะดูโป๊ไปนะคะอาจจะแบบอาจจะยังไม่ได้ใส่กับตัวนี้แบบว่าโดยตรงเรามีเสื้อตัวนี้มาเพิ่มคือมุกสั่งตัวนี้มาเพราะว่าอยากลองเอามา layer ดูว่ามันจะเข้าไหมตัวนี้เป็นไซส์ S O X S คือ เอ็กซ์ เอส ก็ยังรู้สึกแบบตัวนี้คือใส่กับกางเกงยีนอะไรก็ได้นะหรือว่าใครอยากที่จะใส่กับเดรสแบบมุกก็ได้นะคะเป็น feel แบบเสื้อตัวนี้ match ได้กับหลายลุคมากอันนี้คือใส่กับเดรสนะเสื้อที่ใส่กับเดรสโอ้ยฟุ้งฟิงอ่ะมันไม่ได้เป็นสีขาวขนาดนั้นนะคะเสื้อมันจะเป็นสีแบบออกครีมครีม beige beige นะคะตรงชายเสื้อก็คือมันจะเป็น feel แบบว่าจำๆนะคะเราก็แบบทำอย่างนี้ขึ้นไปได้ชอบฉันชอบฉันชอบตัวนี้มากตัวสุดท้ายของวันนี้จะเป็นน้องแบบสีแดงแรงฤทธิ์ตัวนี้นะคะตัวนี้เป็นสินค้าขายดีของเขานะคะแต่ว่ามันแบบความแซ่บความใจนะคะแต่ก็คือมันเป็นเดรสยาวนะคะเดี๋ยวเราต้อง try on ให้ทุกคนดูนะคะเพราะว่าดูแบบนี้อาจจะไม่เห็นภาพเพราะว่าดูดิเดี๋ยวเราจะไปลองตัวนี้ให้ทุกคนดูค่ะมาแล้วตัวนี้ก็คือชอบมากคือเนื้อผ้าใส่สบายมากแล้วคือความสีนี้ความสีแดงเขาเรียกว่าอะไรอะนำเสนอวัฒนธรรม something อะแต่ว่าสิ่งที่มุกไม่ชอบในเสื้อตัวนี้นิดนึงอะก็คือตรงแขนนะคะก็คือมันจะขึ้นมาง่ายมากก็คือถ้ามันขึ้นมามันจะเป็นแบบเนี้ยก็คือเหมือนฉันใช้อะไรคล้องคอ something สักอย่างนะคะเสื้อที่ถูกต้องคือใส่แบบนี้นะคะมันมีเชือกมาให้ด้วยแล้วฉันไม่รู้ว่าเชือกตัวนี้มันให้ใส่ข้างหน้าหรือให้ใส่ข้างหลังนะคะเราก็เลยแบบมันข้างหน้าเลยนะคะแบบเนี้ยคือมันก็จะประมาณเนี้ยปะแกแบบนี้โชว์แผ่นหลังแบบเล็กน้อยนะคะใส่สบายแล้วก็มันเย็นๆนะทุกคนนี่อันนี้คือสุดท้ายแล้วใช่ปะใช่กระโปรงยาวมากโอเคนี่ก็คือทั้งหมดนะคะที่มุกเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูวันนี้ก็มีประมาณหลายตัวนะคะไม่แน่ใจว่ากี่ตัวก็ไปนับกันเอานะคะเพื่อนๆลิงก์เสื้อผ้าทุกอย่างแล้วมุกจะแปะไว้ให้ข้างล่าง description box แล้วก็แอป Cider นี้นะคะก็จะมีทั้ง Lazada มีทั้ง Shopee นะคะใครที่ดูจบคลิปนะคะมุกมีส่วนลดมาให้เพื่อนๆด้วย oh my god นะคะเป็นส่วนลด สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต้องรีบใช้โค้ดส่วนลดนะคะ เพราะมันจะหมดภายใน หนึ่ง เดือนนะคะ หรือว่า สามสิบ วันนะคะ ภายใน สามสิบ วันต้องรีบใช้นะคะ ใครที่ดูคลิปนี้รีบใช้ก่อนครบ สามสิบ วันนะ เพราะว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะไม่ได้นะหลังจากนั้น ชื่อโค้ดนะคะจะเป็นซาลีน ซาลีน สิบห้า นะคะ underscore วาย ที นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ S A R I N E หนึ่งห้า underscore วาย ที นะคะ นี่ก็คือเป็นโค้ดส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รีบใช้กันนะคะเพื่อนๆก่อนที่โค้ดจะหมดอายุ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะคะ แล้วก็ชอบเสื้อผ้าชุดไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ไปตามตามกันนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้ว <laughs> นั่นแหละทุกคน